ต้นไป เป็นวินาทีที่หลายท่านรอคอยในค่ำคืนนี้ครับ กับศิลปินคนนี้ จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลายผลงานหลายซิงเกิลหนึ่งวัน หนึ่งมาลัย1 ล้านวิว ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับเทพธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
กับอีกหนึ่งงานเพลงที่ใช้ประกอบภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับงานเพลงเพชรชาวดิน
เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้าบ่ลืมบ้านนาบ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกสิ้นแสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำลบใจที่ช้ำมายืนจับไม้ เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมา จากดิน ของอิงเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ เป็นผู้สาวบ้านนา จะให้ฉายาซุปเปอร์สตาร์หมอลำของแท้ที่ทำประจำที่ได้ร้องลำกล่อมใจแฟนแฟนเขาเอิ้นว่าแค่ชาวดินเร่บอยบินจากถิ่นไกลแสน ขอเพียงไม่ใจแฟนแฟนอย่าให้มันแก่นเป็นเอฟซีโดนโดน อดทนจนผ่านความชิน ก่อนเป็นแค่เพื่อนดินมานานขอเอาเสียงลำมาผ่านสร้างตำนานหมอลำหมอแคนบ่ลืมถิ่นฐานบ้านเฮาผู้คอยผู้เจ้ายังเว้ากันแฟนแฟนที่อยู่มองใดหัวใจยังมันแก่นบ่ลืมเขาลืมแดนลืมท้องนาป่า ดง เป็นเพลงที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่นแต่รักแท้ว่าการแสงไฟอุ่นๆขอขอบพระคุณผู้ที่คอยผลักดันเก็บคำสอนเอามาเจียระไนเป็นเพชรแก้วใสข้างใจแฟนนานๆเสียงพินแค่ในสุดแสลนแก้วหวานแต่นั้นแต่มาตัวที่ต้องนั้นต้องการใจและคนอีสานคือคอยบอกเคยลืม ขอเสียงคนอีสานดังๆได้แล้ว ขอบคุณทุกแรงใจเลยก็แล้วกันนะคะเด้อขอบคุณที่พ่อที่แม่ทางหนองคายสุขุมสุขคนเด้อค่ะ ฝากสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งวงเลยนะพี่น้องเด้อ เป็นเพลงที่เคยเปื้อนดินเป็นศิลปินที่ใจเคยเปื้อนฝุ่นแต่รักแท้ว่าการแสงไฟอุ่นๆขอขอบพระคุณผู้ที่คอยพาดันเก็บคำสอนเอามาเจียระไนเป็นเพชรแก้วใสข้างใจแม่นานๆเสียงพินแค่ในสุดแสลนแก้วว่าแต่นั้นแต่มาตัวที่ต้องนั้นต้องการใจและคนอีสานคือคอยบอกเคยลืม ก่อนพี่น้องฟ้อง เชิญเชิญ เสียงพินเสียงแค้นแซวสวงเสียงพินเสียงแค้นแซวสวงมันดอกมันดวนใบต้นหัวเป็นเพชรชอดินที่บ่ลืมลากยากระต่ายจ้าต้องผู้แฟนกับลงสู่แก่แทนทุกแรงใจบ่เคยลืมไหลผู้คอยเกื้อหนุนผู้มีพระคุณบ่ลืมสิ้น ลูกหลานชาวดิน บ่ลืมบ้าน เชิญเชิญ มวนกันต่อกันแล้วกันค่ะอย่าหย่อนก่อนใจกันในรอบนี้เด้อค่ะเด้อขอเสียง FC สาวน้อยดังๆได้แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะพาพี่น้องฟังลำเพลินในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะเด้อ เตรียมตัวได้แม่เด้อเย้ โอ้ยแน่ชายว่าห้องใจกับไฟเวียงจันทน์ฟ้าห้องใจกับไฟเวียงจันทน์ใจนางลำพันทำนี้น้อยสั่งมาตอนไหลมาทีแม่สั่ง มาตอดไหลมาพี่แม่อินตาฟ้าแม่แม่แม่เบิดละลงว่าดอกองน้องจมน้ำเสียงหาผู้เมียงมกมักหักคนคือน้องจับจำได้มาเด้อคุณพี่จับจำได้มาเด้อคุณพี่น้องมาตีดอกไอ้หัวใจเจ้าหักนางเงินรูปร่างกำลังพังไม่เด้อเงินรูปร่างกำลังพังไม่เด้อสาวสำน้อยลำเพิ่นเอิ้นหาแฟนซ้อนเตรียมตัวเด้อจ้า ที่พอนความหักละลางเลยมาสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะกอดยังสั้นเสมออ้อยบางบ่อจะกอดยังสั้นเสมออ้อยบางบ่อยันพ่อยันแม่พุ่นนาหัวใจอีลายังนมยังแดงสองยังตะเวนขึ้นยังแสงหัวใจยังแดงสีฟ้าชมพูหัวใจยังแดงสีฟ้าชมพู เรียกค่อยสู้แต่สู้ยังห่างเรียกค่อยสู้แต่สู้ยังห่างหัวใจยังอ่างว่างยังต้องไปตีถ้าเจ้าพี่ผู้นั้นเห็นใจสิเป็นคนใดสู่แฟนของน้องจับจองไว้ไปขอแอนแฟนเบอร์จับจองไว้ไปขอแอนแฟนเบอร์ก็ยังไว้ใจจังเลยลำเพลินบ่นอนแก้วขอซ่อนแก้วขอซ่อนก็ยังอ่อนอ่อแอมาแม่มาเดี๋ยวว่าเพิ่นใจสาวน้อยอีกรอบนะจ๊ะ I love you ไผบูชัวใจ หาเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้คอยไปสิจับสิจอบสิมองสิทักสินั่งคอยใจสมอย ใจยังว่าน้อยเนื้อคู่ดอกก็ยังมีคู่เขาผู้ละขันผู้ยามเศร้าคนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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 เคยพอ จะเป็นผู้จังใดเด้อ เชิญเชิญ สู้เขาเด้อสาวเสือขาวเด้อ ใจเยเกหวนไปหน่อยใจเยเกหวนไปหน่อยหัวใจสาวสน้อยมาต่อยบ่เคยทายเอาไว้ที่ใจหักมาหาประตูใจรอผู้บ่นั้นเคยพอ ผู้บ่เคยมาเห็นจอย เรากับจอยไม่รอปีจะรอไปค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะเด้อ ผู้รับพรหวานๆเด้อพ่อเด้อ สับส่องสายตาไม่แทนทาละลอยหอดว่าเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังแล้วน้องบ่เคยนั่งหาลุกขึ้นหาไม้สมจึงรอจนน้ำตาไหลพอมืออีนอรออายบ่เห็นกระจับกระเซ็นใจเป็นวีวอดวีวอดหัวใจออกคอนคือก้อนที่ผ่านไฟลอยสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาป้อนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คน ให้แทนใจ เชิญเชิญเฮ้ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นใจ ลงเอยไม่เลิศเอ่ยไม่เลิศเอ่ยไม่เลิศเอ่ยไม่ลงน้องหนาวสะบัดเรื่องหากันทีไอ้บ่สีใจต้องมาหาวาสนาโหน้องน้องสำนักอีกน้อยบ่เป็นน้อยก็ท้องทุกทีเสียก็เพราะสำนีนะก็เพราะสำนีก็เลยลงรักนะ ไอ้บอกเป็นยังศาสนาของเฮามันหน่อยไอ้ไปลอยน้อยยืนนักน้อยให้คอยทำทอนบ่คือบ่ละไอ้จังมักไอ้จังสอนนางอีกใหญ่เจ้าปีออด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 ออนห่างเศร้า เรื่องเศร้าลำคืนยาบ้านไปยังมีน้อยทางหน้าน้อยอยู่ที่สู่ให้ไว้ละน้อยให้คือมานอนน้ำตาไหลคูบ่ลำบ่ได้บ่สู้น้องคอยท้องคอยลาอยู่คืนมาอยู่แรงใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายถ้าบ่หวังเลยเด้อลาลืมง่ายฝ่าบ่พาตัวเป็ดสีสะเกตบ้านนอกบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักใจตายเป็นพี่น้องกันสิขาตายเป็นหมาน้องกันสิก่อนเพียงเป็นคนน้องน้อยอายมาเด้อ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 มองอายมาฟังบอกแม่นโอ้ลำสีดำฟังฟังที่มองเสียงลอยลอยไปมาอายแอบก็ของใจให้คืน ให้คืนคง สวยแค่ที่ได้ที่ตัง สวยไม่พักผู้ชายพักจนเหนื่อยขอเสียงพี่พี่ชีเสิร์ฟหน่อยเร็ว ที่เป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่เป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า ที่จอยที่มวนที่มวนสาว ที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านเป็นกองดังปังปังที่ขอเด้งตึงเพื่อนสาวต่อยตึงออกเลยแห่หักที่ส่องสายตา ปานดาราท่านหนึ่ง โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วที่เป็นสะบัดที่นักที่ว่าต้องอวยยศที่น้ำที่เพื่อนหายเพื่อนสาวและสาวต้องหลีกทางให้ยังเดินกินนั่นเอง ชีจัดเต็มในแต่ละมือในแต่ละเดเอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ที่ไม่ได้มาเอามงไม่ต้องงงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะไม่ตรงจะไม่หักจะไม่ตายเอาตอนพอที่เสิร์ฟไม่เคยพัง ที่จะหนักตลอดเว อย่าตัวอีกรอบนะ ยาวปะ ที่เป็นคนสวยและไม่ได้อวยเพื่อนสาวที่เป็นดาวประจำแก่งนางฟ้า อาชีจอยที่เงินที่ลงสา ที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านประกองดังปังปังที่ขอเด้งตึงเพื่อนสาวปล่อยจึงบอกเคยแนบมาที่ส่งสายตา ปานดาราเพื่อนหนึ่งอีกรอบ โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วที่เต้นสะบัดที่งั้นที่บ่ต้องหัวยศที่นะ ที่เพื่อนชายเพื่อนสาวก็สร้างต้องหลีกทางเฮียเดินฟินมาเลย ชีจัดเต็มในแต่ละมือในแต่ละเดย์เอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ ชีไม่ได้มาเอามงไม่ต้องมงไม่ต้องเศร้าที่มาเอาตำนานจะมีจมจะมีหายจะไม่ตายอวตารเพราะชีเสิร์ฟไม่เคยพัง ชีจัดหนักตลอดเด โอ้ยชีเสิร์ฟอีกแล้วที่เต้นสะบัดที่งัดที่หมดต้องอวยยศที่น้องที่เพื่อนชายเพื่อนสาวก็สร้างต้องหลีกทางเฮียเดินฟินมาเลย ชีจัดเต็มในแต่ละมือในแต่ละเดย์เอาเซ สร้างตำนานชีเสิร์ฟ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะเด้อ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ
มาทางนี้วางไหนไปที่นี่
ค่ะ
สำบายดี
สำบายดี จ้า
คุณยุแก่ทั้งคุณ พี่น้องมาจากฟังสปลาว
โอ้ยเนาะ
และพี่น้องทั้งเฝ้าไรพี่น้องทั้งหนองคาย
จ้า
ใช่ละ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเด้อ เดี๋ยวยังไปทักทายอีพ่ออีแม่ทางฝั่งนี้ก่อน
อย่ายางไปไก่ขอบไก่เด้อ ให้สิคืนเนี่ย
อ่ะมันมีให้นั่นสมบัติ
ขอบไก่
สวัสดีค่ะ
มือว่านเนี่ยยองพ่วงมันนี่มือว่านนี่
โอ้ยจับได้เด้อค่ะเด้อ
เอาประชาสัมพันธ์เด้อผู้ใดเห็นกุญแจมอเตอร์ไซค์กับกุญแจห้องหายเด้อมาเอาเด้อนี่เด้อ
ระวังบ่ได้กลับบ้านเด้อค่ะกุญแจมอเตอร์ไซค์อยู่พี่เข้าห้องก็บ่ได้เด้
เนี่ย ได้จูงเอาแล้ววันที่นี่
ขอบคุณค่ะอ๋อ
กุญแจห้องคือกุญแจเหล้า
ลาเลือกมาถือทางแล้วล่ะพ่อมาทางนี้ล่ะได้แบ่งเท่า
เป็นหยัง ปาดโทษมาหอดทางนี้หมานบ่บัดที่นี่
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณที่พ่อแม่ทางหนองคายสุขุมสุขคนนะคะเด้อ รอบที่เท่าใดแล้วเฮามาหนองคายเนี่ยพ่อตั้งแต่เฮาเปิดฤดูกาลมา
เอามาเทที่สองสิเหรอ
เทื่อที่สองบ่ค่ะ ถ่ายได้เด้อค่ะเด้อถ่ายแล้วใส่ฟิลเตอร์ให้หนูนำเด้อค่ะพ่อ
คันบ่ใส่เด้
คันบ่ใส่ มันก็บ่งามแล้วค่ะ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันนะคะ ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะอาจารย์ พาพี่น้องมาในรอบนี้นะคะเด้อ พิเศษสำหรับคนที่รักเขาข้างเดียวแต่ว่าฮักแล้วเขาบ่สมหวังเขาสิเฮ็ดจังใดพี่น้อง ฮะ อิหยังเกาะ ว่าอิหยังเกาะเอื้อย เจ้าก็ เอื้อยเจ้าก็จู่โจมเขาโพด เมื่อไหร่แน่ๆสิเขาเป็นผู้หญิงนะพี่เนาะ คือใจ สิขาด ตัวมาหงเบิ่งหมอลำสบ่ อย่ามาละอย่ามานอนหลับหนีตาหมอลำแม่แม่ แต่สะอ่อนเพิ่นเนาะค่ะเนาะมีแต่ผู้ตาหักตาแพงงามๆซั่นดอกแต่กี้เป็นสาวนี่ บ่แม่นพาผู้บ่าวไปเบิ่งหมอลำบ่อีแม่ แม่นบ่ โอ้ยแม่นบ่ ตรงนี้ปกติเขาต้องให้ผู้บ่าวพาผู้สาวไปเบิ่งหมอลำตัวแม่ บ่ได้เด้แนวเสีย ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอเสียงคนอยากฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงมาแล้ว แม่ข่อย นั่งอยู่หน้าเวทีสังคมกับปรบมือแปะๆอยู่ เป็นตาเพิ่นปวดข้อสันดอกแงนเบิ่งหมอลำจังซี่อยู่ ขอบคุณหลายๆค่ะไปอาจารย์ไป ตามหาบักหลาน้อยทางหนองคายเด้อบัดนี้เด้อ ลาคำแพงที่ได้เบิ่งแยงได้บ่ลาพ่อเอ่ยมีวาสนาที่ชวนพิงลาผู้มีแหงเป็นตั้งพ่อไม่ลองกันหลายในโลกผู้ใดเป็นตาฮักตาแพงด้วยใจเอ่ยมีแห้งเป็นหลังแพงไม่สูงอีพี่แม่ เพื่อที่บังลามีไปพอใจเพิ่นมีอยู่บ่หากเธอพอใจบ่นอคำแพงเสียง เพิ่นบ่มีใจบอกก็ได้แค่สิไปหา แม่ศิลปะหัวขายนามาให้บักลาคนไทย และแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดกระจังเลยพอหมดไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนนี้จริงใจยังก็ได้ แค่พร้อม ขอบคุณ20,000 บาทนะคะ 20,000 บาทกีบสนอกแม่ ขอบคุณหลายๆค่ะ อีกรอบนะจ๊ะ ลาคำแพงใจเบิ่งแยงได้บ่ลาพอเอ่ยมีวาสนาสูงขึ้นมาพอมีแหงแต่จังว่าไม่เอาแค่ไหนลูกผู้ใดก็เป็นตาฮักตาแพงไม่ยังใจเอ่ยมีแหงบักลาคำแพงไม่สูงจริงแง มือถือบักลามีไปพอใจมันมีอยู่บ่หากเธอพอใจบ่นอท้องแพงอีเจ้า หากเงินบ่มีใจบอกได้เลยสิไปหาแม่สิละขายหัวขายหามาให้บักลาคนไทย และแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดกระจังเลยพอหมดไว้ขอแค่บักลาพอใจ เราคนนี้จริงใจยังก็ได้ หาเงินบ่มีใจบอกก็ได้เงินสิไปหาแม่สิละขายหัวขายหน้ามาให้บักลาคนไทย และแม่นอยากได้อีหยังสิเบิดกระจังเลยพอหมดไว้ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนนี้จริงใจยังก็ได้ แค่พร้อมเพ ขอแค่บักลาพอใจ ที่เราคนนี้จริงใจยังก็ได้ แค่พร้อมเพ ขอบคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวมีความสุขหลายๆด้วยกันกับคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะ อยู่ด้วยกันจนสอดแจ้งเด้ออีแม่เด้อ เสียงปรบมือสวยๆอีกรอบกันแล้วกันค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ ส่งขอเช่าต่อไปกันแล้วกันค่ะได้ขอบคุณอีกหลายในช่วงเริ่มเรื่องต่อก่อนนะคะเด้อขอบคุณค่ะ